สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม FIFA Mobile 22 นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ วันนี้จะมาบอกเกรดของนักเตะ มีอะไรบ้าง มี Amazing Good แล้วก็ Bad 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 อะไรเนี่ย มันก็จะแปลว่าแย่นะ Good ก็คือว่าดี Amazing ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ว ก็เราจะมาบอกของ Amazing กับ Good นะครับ แล้วก็มีตัวไหนบ้างที่มีดี แล้วก็สามารถทุกคนสามารถไปเล่นกันได้นะครับ จะมีขึ้นภาพให้ดูนะครับเนี่ยครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มาดูตัวแรกกันเลย ไปที่ตำแหน่งครับ ไปที่กองหน้า เราใช้เป็นหน้าเป้า หน้าเป้าคนแรกนะฮะ ก็จะคือโคเซ่นะ โคเซ่ โคเซ่ เนี่ยตัวนี้เลยฮะ ตอนนี้ยังไม่ อันนี้ยังไม่ได้อัพใหม่นะครับ ก็จะอยู่ช่วงของซีซั่นเก่าอยู่ เราจะมาบอกนะครับ ตัวแรกครับโคเซ่นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นตัวนี้นะครับ บุตลาเกเรเดโนโอเนี่ยนะครับ สุดยอดนะตัวนี้ แล้วก็มีทั้งของเซโรมมานี่นะ มานี่ตอนนี้อยู่ที่ 49 ล้าน มานี่นี่มานี่ แล้วก็มีทั้งของเลวานดอฟสกี้นะครับ ที่มี Amazing นะในการที่มีคุณภาพสามารถเล่นได้ แล้วก็ฮาแลนด์นะครับ ฮาแลนด์ต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลย ว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นของเบลเบลโบรตำนานเหมือนกันอยู่ที่ 30 กว่าล้านนะครับ โดอ้วนนะแต่ใช้เป็นโดอ้วนแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ แฮร์รี่เคนจะเป็นร่างนี้นะ ร่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เคซุส เกซุสนะครับ ร่างนี้นะ แล้วก็น่าจะเป็นตัวไหนเกซุสแล้วก็ตัวไหนเลวานดอฟสกี้นะครับ แล้วก็คาริมเบนเซม่านะครับ มีแต่ร่างแบบโหดๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ตัวไหนอีก มาคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แล้วก็เบน เอ็มปัปเป้นะ แล้วก็ฟาร์นันโดตอเรสที่เป็น Amazing อยู่ตอนนี้นะ ในที่ผมไปค้นหาดูนะครับ แล้วก็ขอบคุณรูปจาก Juice Justin FM แล้วก็ IG เนี่ยเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ ขอบคุณ ที่ ขอยืมลูกนะครับ มา คนนี้นะครับนี่ครับคนนี้ มาโผล่ได้ยังไงอันนี้ผมก็ไม่รู้ มาโผล่ได้ยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ มาโผล่ได้ของมาโผล่ทางด้านของ Amazing ก็ถือว่าแจ๋วอยู่นะ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับ ST กองหน้านะครับ มาดูของ ต่อไปเลย ต่อไปจะเป็น สักครู่นะครับสักครู่ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็น กองหน้าทั้งหมดดีกว่านะครับ แบบตัว Amazing แล้วก็แบบ Amazing แล้วก็ Good นะครับ Good แล้วก็ Bad นะครับ มาดูที่ด้านของ Good บ้างนะครับ Good ตัวแรกจะเป็น โกเมสเลยนะครับ นี่โกเมส โกเมส5ก็นะ100มันอยู่ที่ โกเมสนะครับนี่จะเป็นโกเมสล่างนี้เลยนะ โกเมสแล้วก็ทางด้านของมาตา102นะครับ มาตา มาลาตาโมราตานะครับ102แล้วก็ โจต้า 102เหมือนกันนะครับเป็นท่านของกู๊ดนะครับหรือดี ประมาณนี้นะครับต่อไปซอนฮึมมินนะครับก็จะอยู่ในร่าง ของแพ็ก เกจแบบนี้นะครับต่อไป ไอตัวนี้มันใส่แว่นอะ เนี่ย โอบาเบยัง นี่โอบาเบยังนะแล้วก็ต่อไป จะเป็นร่างของ คีน เคนอะไรไม่รู้ อยู่ที่ดีนะครับอยู่ในนักเตะที่มีดี ต่อไปครับ เวลี่หรือเปล่าอะไร101อ่ะ ที่เวลี่อ่ะ101 101 101 101นี่ฮะ เวลี่ อะไรชื่ออะไรไม่รู้ อยู่ที่หมวดดีเหมือนกันต่อไปดาวิดนะครับ ดาวิด นี่อยู่ที่ราคาอยู่ที่8ล้านนะครับตอนนี้ดาวิดแล้วก็ตัวนี้นะ เช็คชัดจิก แล้วก็ ตัวนี้โผล่ได้ไงอันนี้ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าได้ฟรีเหมือนกัน ตัวนี้จะได้จากการเปิดพาร์ทนะครับ ไปจัดกันเลย มาครับที่99ฮาร์แวร์นะครับ ค่ายฮาร์แวร์ก็จะอยู่ในหมวดของกู๊ดเหมือนกันนะครับแล้วก็นี่นะ ดิชาริโต ดิชาริซอนดิชาริแบบอะไรไม่รู้นะ <laughs> ตอนนี้อยู่ที่11ล้านนะครับ ต่อไป คนนี้ก็ติด top เหมือนกันนะครับ ตาดิตาดิตาเดทาดิตอะไรไม่รู้ว่า <laughs> ก็จะประมาณนี้ฮะต่อไป กองหน้า 100 เหมือนกัน ST ใช่ไหม ST 100นี่ เป็นแพ็คจาก ยูโรป้าST นะครับต่อไปลูกากูนะครับก็ติดนะครับมาในกู๊ดนะครับลูกากูก็ติดเหมือนกันนะครับ มาส่วนในของ 99 จะเป็น คาวานี่นะครับ ประมาณนี้นะ และเรามาดูนักเตะของแย่หรือไม่ควรซื้อกันเลยนะครับ ST ตัวแรกจะเป็น 99 ตัวนี้นะครับไม่ควรเลยนะ ไม่ควรนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันฮะไม่อย่าเพิ่งไปเล่นนะแล้วก็ เนี่ย4ตัวเนี่ยเดี๋ยว4ตัวนี้ ยังไม่แนะนำให้เล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากมีที่กินไม่แข็งแกร่งขึ้นหรือยังไง ตามนี้แหละ เบส99 overall ST Amazing Good หรือ Bad นะครับ ต่อไปคลิปหน้าจะเป็นครั้งแรกของกองกลางหรือไม่ก็กองหลังนะครับหรือไม่ประตู ชิปประมาณนี้ สำหรับทีมผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบครับฝากกดไลค์ด้วยนะฝากกดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย